ครับอ๋อนี่ตัวปั่นอ่ะ
อันนี้ตัวปั่น
ลองปั่นให้ดูหน่อย
โอ
โอ้นี่ไง
้ โอ้แน่นอน
อันนี้
อันนี้ตัวหมุนครับ
เอาหมุน
อ๋อ
อันนี้โยก
อ๋อโยก
เอาโยก
อันนี้ยกขึ้นยกลงครับ
อ๋อ
อ๋อ
ขึ้นลง
ขึ้นลง
อ๋อ
พอดีเลยครับแบบนี้ ถ้าเป็นทางหลวงสวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้อยู่กับกรมทางหลวงชนบทครับ เป็นงานตัดหญ้าไหล่ทางครับผม โอ้ทำไมตัดได้เพียงเลยอ่ะ สวัสดีครับพี่ ตัดง่ายไหมเนี่ยแบบเนี้ย พี่ มันตัดง่ายไหม
อันนี้มาใหม่ครับ
มาใหม่เลยเหรอ มาได้กี่วันแล้วเนี่ย
ประมาณเดือนกว่าได้
เดือนกว่าแล้วเหรอ โอ้มันตัดสะดวกสบายไหมพี่แบบเนี้ย
ครับผม
ตัดง่ายเนาะ
ง่ายครับ
โอ
แต่ใช้แรงปั่นเอา
้ ใช่ไหม
ครับ
อ๋อมันปั่นเอาเลยก็ตัดเดี๋ยวผมขอดูใบมันหน่อยได้ไหมอะใบมันเป็นยังไงอะ ไหนพี่ขอดูใบหน่อย ไหนอะ มันหยุดไม่ได้เหรอพี่
ติดแล้วติดแล้วเดี๋ยวมันค่อยๆหยุดเอง
อ๋อเดี๋ยวค่อยๆหยุด เดี๋ยวพามาดูครับผมเป็นใบยังไง อ๋อแบบไอ้หญ้าข้างทางตัดกิ่งไม้ตัดอะไรก็ได้ใช่ไหมพี่
ถึงไม้ไม่ได้ครับใช้ยาอย่างเดียว
เหรอ
ครับ
อ๋อไอ้กิ่งไม้
ดูใบหน่อยนะโอเคครับ
มันหยุดยัง
เดี๋ยว
เนี่ยเริ่มหยุดแล้วครับ
เริ่มหยุดแล้วโอ
เออ เนี่ย้ใครไม่เคยเห็นใบมันนะ
อ๋อเฮ้ยนี่
เพราะเวลามันหมุนปุ๊บมันจะตั้งอย่างนี้ใช่ไหม
เอาเหมือนโซ่เลยเนาะ
โอ้ตั้งอย่างนี้เลยค้รับใครไม่เคยเห็นนะ
โอ เจ๋วเลย นี
นี่ตัดหญ้า
่
อันนี้อันตรายไหมนี่โดน ทำกระดินเนาะ อันนี้คืออะไรมันเนี่ย
ระบบ โยก
ระบบโยก
ไหน
อันนี้ตัวปั่นครับ
อ๋อนี่ตัวปั่นอ่ะ
อันนี้ตัวปั่น
ลองปั่นให้ดูหน่อย
โอ
โอ้นี่ไง
้ โอ้แน่นอน
อันนี้
อันนี้ตัวหมุนครับ
เอาหมุน
อ๋อ
อันนี้โยก
อ๋อโยก
เอาโยก
อันนี้ยกขึ้นยกลงครับ
อ๋อขึ้นลง
อ๋อ ขึ้นลง
อ๋อ
ไอ้ยะโอ้ขับสะดวกสบายเลย แถวเกาะกลางนี่ตัดสบายเลยเนาะ ไม่ต้องใช้คน
ช่วงหลังเนี้ยช่วงทางโค้งเนี้ยใช้คนช่วยตัด
เอาเหรอ
ครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นเส้นยางนี่ใช้รถเอาครับ
ครับผมอ๋อถ้าเป็นตามเส้นทางนี้ใช้แบบนี้สบายก่อนเนาะ ไหนพี่ตัดให้ดูหน่อย
ครับผม
นะ
ใช้เกียร์อะไรเกียร์หนึ่งอ๋อเกียร์สอง
ใช้เกียร์สองตัดนะครับทุกคน
เกียร์สองทำไมครับผม
ตามไหล่ทางครับนี่ครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะทุกคน สะอาดด้วยครับ แบบลดแรงงานคนได้เยอะเลยครับแบบนี้ แบบใบตัดมันเป็นเหมือนข้อโซ่เลยครับ เหมือนข้อโซ่นะ ใช้แรงเหวี่ยงเอา โอ้แบบนี้ครับ พอดีเลยครับแบบนี้ ถ้าเป็นทางหลวงอ่ะใช้แบบนี้น่าจะดีกว่าคนนะครับ แล้วก็ประหยัดแรงงานคนด้วย หนึ่งเลย ประหยัดแรงงานคน สองก็ใช้งานง่ายครับใช้งานง่าย อันตรายเลยวะ โอ้แจ๋วเลยครับพวกผม แจ๋วเลยนะครับทุกคน นี่ยกได้ด้วย ยกแบบโล่งๆได้เลยครับ โอ้ ดูดิ แบบมีระบบพ่วงนะผมพาไปดูระบบพ่วงหน่อย นี่นะ น่าจะเป็นระบบพ่วงของรถ ใช้การปั่นโรตารี่ครับเฮ้ยปั่นอะไรนะ ปั่น นั่นน่ะเขาเรียกว่า PTO นะปั่น PTO มาปั๊มเนี่ย นี่น่าจะเป็นถังไฮดรอลิกครับ เป็นของกรมทางหลวงครับผม ทางหลวง ชนบท นะ อยู่แถวชนบทนะครับทุกคนจะได้เห็น ว่า แจ่มแมวครับ ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม โอ้ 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 อะไรเนี่ย อะไรติดเนี่ย ถุงติดเหรอ อะไรติดพี่ อะไรอ่ะ อู้
เอาตามโค้งครับ
ทางโค้งบ่ มันเป็นไร
เอาตัวสปอร์ตก่อน
เอาไปจอด
ตัวสปอร์ต เอาเฉพาะตรงโค้งก่อน
อ๋อ เอาเฉพาะตรงโค้ง
ครับ
แล้วอันนี้จะไปตัดตรงไหนอีกนี่
ก็ผมเอาอีกรอบนึงไง
อ๋อ อีกรอบนึง
ครับผม
อ๋อ โอเคครับผม ไป เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ